10 เทคนิคทางจิตวิทยาให้ผู้คนชอบคุณทันทีที่เจอ คนประสบความสำเร็จในชีวิตมีทักษะเรื่องมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นนำมาซึ่งโอกาสที่ดีกว่า หลายครั้งที่โอกาสที่พลิกชีวิตของคนสำเร็จ ก็เริ่มต้นมาจากคนเพียงคนเดียว วันนี้มาดูกันว่า 10 เทคนิคทางจิตวิทยาให้ผู้คนชอบคุณทันทีที่เจอ มีอะไรที่คุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้ทันที 1. ลอกเลียนแบบพวกเขา มีหลายงานวิจัยและทฤษฎีในศาสตร์ต่างๆที่ยืนยันว่าการลอกเลียนแบบท่าทางของคู่สนทนาจะช่วยให้เขาชอบคุณมากขึ้นโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว 2. ชื่นชมเขา การชื่นชมคนอื่น นอกจากเป็นการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเองแล้ว ยังทำให้เขาเห็นคุณเป็นคนแบบนั้นด้วย 3. อยู่ในอารมณ์ที่ดี เคยหัวเราะตามเพื่อนที่หัวเราะ ทั้งๆที่เบื่อเบื่ออยู่ไหมครับ อารมณ์เป็นสิ่งที่แพร่กระจายไปสู่คนรอบข้างได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ทำตัวเองให้มีความสุขกระตือรือร้นและตื่นเต้นเข้าไว้ 4. เปิดเผยตัวคุณ การเปิดเผยตัวเองในบางเรื่อง เช่น ความลับ หรือข้อผิดพลาดในอดีต ทำให้คุณดูเข้าถึงได้ และเปิดโอกาสให้คนอื่นเปิดเผยตัวเขาเองด้วย 5. สัมผัสอย่างเป็นกันเอง การสัมผัสคนอื่นอย่างเป็นกันเอง เช่น ตบหลัง หรือจับไหล่ ทำให้พวกเขารู้สึกดีกับคุณมากขึ้นได้ 6. ยิ้ม การยิ้มเป็นการแสดงความเป็นมิตรที่ง่ายที่สุด ขึ้นชื่อว่าเป็นคนไทย ต้องถนัดเรื่องนี้กันอยู่แล้วแน่นอน ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้เลยจากที่อ่านนี้ ขอให้คุณจำข้อนี้ไปข้อเดียว คือ ยิ้มเยอะๆนะครับ 7. เห็นคนอื่นในแบบที่เขาอยากให้เห็น คุณจะต้องไม่ตัดสินคนอื่นจากมุมมองของตัวเอง ทุกคนอยากได้การยอมรับ การเห็นด้วยจากคนอื่น การเห็นคนอื่นในแบบที่เขาอยากให้เห็น คือการยอมรับในความเชื่อในตัวตนของเขา 8. คาดหวังการตอบรับที่ดี เรามักกระทำต่อคนอื่นมาจากความคาดหวังของเราเสมอ เช่น ถ้าคุณคิดว่าคนคนหนึ่งเป็นคนชอบพูดจาถากถาง เราก็จะเห็นการกระทำแบบนั้นจากเขาเสมอ ไม่ใช่เพราะตัวเขา แต่เพราะการตัดสินของเราเอง ดังนั้นถ้าเรามองคนอื่นเป็นมิตร เราก็จะได้รับแบบนั้นเช่นกัน 9. เป็นคนขำขัน อารมณ์ขันทำให้บรรยากาศดีขึ้นได้เสมอ เพราะคนรู้สึกดีและผ่อนคลายเมื่อได้หัวเราะหรือยิ้มออกมา 10. ให้เขาพูดเกี่ยวกับตัวเอง คนเรา